สวัสดีค่ะ พบเจอกับช่องน้องไอด้านะคะ แสนซนกับพลายนำโชคนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่นะคะพามาติดตามนะคะ น้องอรินจ้า จำได้กันหรือเปล่าเอ่ยอุ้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 ย มาดูน้องอรินเล่นโคลนกันนะจ๊ะวันนี้ วันนั้นนะคะ น้องอรินยังเล็กๆ ตัวแดงๆอยู่เลยนะคะ แต่วันนี้นะคะอ้วนท้วนนะคะ สมบูรณ์เป็นหมูน้อยแล้วจ้า ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องอรินก็ได้ประมาณเออสองอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ ดูคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ยังหวงนะคะ ก็ไม่หวงมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ไม่ปล่อยน้องนะคะ น้ำนมคุณแม่นะคะ คงจะเอ่อเยอะนะคะ แล้วก็มีภูมิต้านทานที่ดีมากๆนะคะ เพราะควานแม่ควานของน้องคงจะดูแลนะคะ แม่ป๊อปเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าดูจากการที่น้องนะคะ ร่าเริงได้ขนาดนี้นะคะ ดูน้องอรินนะจ๊ะ ดูน้องอรินนะจ๊ะ อารินจ๋าแม่ป๊อป แม่ป๊อปจ๋า โอ้ยดูลูกสาวสิคะ ดูลูกสาวสิคะ โอ้ยลุกไม่ไหวแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย วันนั้นนะคะ น้องยังไม่ค่อยถนัดยังไม่วิ่งนะคะ แต่วันนี้นะคะ น้องเต็มที่แล้วจ้า ถ้าครบหนึ่งเดือนนะคะ น้องคง จะวิ่งนะคะ วิ่งแบบสุดๆแล้วนะคะ ก็คงจะร่าเริงได้กว่านี้นะคะ คงดื้อคงซนหนักกว่านี้นะคะ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ไหนอยู่ไหนเอ่ย อาเรนจ้าไหนแม่ป๊อป ป๊อปป๊อป อาเรน ดูนะคะตัวน้องมีแต่โคลนเลยจ้าสปาโคลนนะจ้า คุณแม่ยังไม่เห็นน้องกินนมเลยวันนี้ ไหนท่าโชว์ท่ากินนมให้คุณแม่เห็นหน่อยสิอารินจ้า อุ้ย อุ้ยน้องอรินนะคะ เริ่ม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 ที่จะเล่นนะคะ อ่า ใบสับปะรดนะคะ ให้คุณแม่ไป เอานะคะอาริน อุ้ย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  ไปบ่อโคลนน้อยๆโอ้ยดูนะคะดูนะคะโอ้โหโอ้โห น่ารักไหมคะ อาหนูน่ารักไหม โอ้ยไม่ห่างคุณแม่เลยนะคะ น้องอาริน น้องอารินเกิดเมื่อวันที่สี่นะคะ มกราจ้า เป็นลูกของพังแม่ป๊อปนะคะ แล้วก็ เอ่อ พ่อเคนนะคะ ดูดูดูค่ะดูค่ะดูค่ะ น่ารักหรือเปล่าอุ้ยน้องอารินมาหาคุณแม่แล้วจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนคะวันนี้น้องอารินนะคะมาหาคุณแม่แล้วอุ้ย อุ้ยน่ารักจังเลย โอ้ยเป็นครั้งแรกนะคะ คุณแม่นะคะ มาถ่ายคลิปน้องบ่อยมากนะคะ ก็ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งได้นะคะ แต่วันนั้นนะคะน้องยังตัวเล็กอยู่เลยยังได้แค่ไม่กี่วันนะคะ แต่วันนี้น้องได้ สองอาทิตย์กว่าๆละ วันนี้นะคะน้องวิ่งมาให้คุณแม่จับมือด้วย ดีใจจุงเบย อารินนะอารินจ้า อารินจ้ามานี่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 มาหาแม่อีกแล้วอุ้ยอุ้ยไปเตะขาคุณแม่นะคะ ไปถอดโซ่ให้แม่เหรอลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินนมโชว์หน่อยสิ ไม่เห็นน้องอารินกินนมโชว์เจอเลยลูกกินนมโชว์แม่หน่อยแล้ว แล้วแล้วอยากเห็นท่ากินนมอ่ะ อยากเห็นท่ากินนมอ่ะ เออท่านี้แหละงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดนะคะเอ่อวันนั้นนะคะน้องยังนะคะยกสายยกขาหน้านะคะย่อขาหลังแต่วันนี้นะคะน้องเริ่มที่จะไม่ย่อแล้วเพราะว่าเออน้องเริ่มตัวสูงขึ้นแล้วนะคะ ดูนะคะดูนะคะ ว้าย อ้าวทำไมอ่ะกินให้แม่เห็นก่อนแล้ว อะไร งัดทั้งงัดตอนนี้นะคะหนูไม่งัดแล้วนะจ๊ะเพราะว่าหนูโตโตแล้ว หนูยืนกินนมแบบ สง่าผ่าเผยเลยย่อนิดๆยังเป็นสายย่ออยู่นะคะอีกประมาณสัก เอออาทิตย์กว่าๆได้ประมาณอีกเดือนหนึ่งน้องอารินก็คงจะไม่ได้ย่อนะคะให้พวกเราดูแล้วนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องน้องไอด้านะคะแสนสนกับพลายนำโชคด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้พ่อควานแม่ควานนะคะ ได้ทำคลิปนะคะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้า อุ๊ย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 แม่ป๊อป น้องอารินน้องอารินมาหาคุณแม่หน่อยเร็วเร็วเร็วน้องอารินจะมาแล้วโอ้ยจะมาอีกไหมเนี่ยจะมาอีกไหมเนี่ย มาเร็ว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  โอ้ยดูน้องอารินคัน วันนี้คุณแม่โชคดีมากเลยนะคะได้จับได้จับงวงน้อยๆของน้องอารินด้วย
น้องอลินน้องอลิน
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แม่ได้จับเอ่อ
อลินแล้ว
งวงน้องด้วย
เหรอ
อืมน้องวิ่งมาหาแม่นะเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ใช่
เอาจริงๆจริงนะน้องอารินเนาะ
จริงเหรอ
เนาะน้องแม่ป๊อป
น้องอลินมานี่มาอลินอลิน
นะคะดูนมนะคะ น้ำนมของพังแม่ป๊อปนะคะคงจะเยอะมากๆนะคะ
น้อง
น้องอาริน
น้องอลิน
ถึงได้แข็งแรงได้ขนาดนี้นะคะ
อลินอลินมานี่หน่อยอลิน
อันนี้แค่สองอาทิตย์กว่าๆนะคะน้องยังวิ่งนะคะยังหยอกนะคะยังเล่นน้ำเอ่อยังเล่นโคลนนะคะ ถ้าว่า
น้องอลินน้องอลิน
หนึ่งเดือนนะคะน้องจะขนาดไหนจะซนนะคะจากความซนความน่ารักมาฝากเรานะคะคุณแม่นะคะก็จะ
นี่อลิน อลินอลินมานี่หน่อยอลินอลิน
พยายามนะคะมา มาหาน้องนะคะมาหาน้องบ่อยๆอุ้ยน้องไปนู่นแล้วจ้า
เล่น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  จะไปหาน้อง
น้องไปนู่นแล้วนะคะ
จะไป มองอลินมานี่หน่อย
เดี๋ยวอลินจะเล่นโคลนให้เราดูหรือเปล่าสปาโคลนให้แม่ดูหน่อยแล้ว
จะพาคน
เล่นสไลเดอร์ให้เห็นหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไม ทำไมมันไม่เลื่อนแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
อลินบอกว่าทำไมมันไม่เลื่อนอ่ะ
เป็นตาฮักปานนี้ ให้เคอรี่ไปส่งที่บ้านไหมลูกว้ายน้อง อาเสียงน้องอารินนะคะ ว้าวว้าวว้าว
มันตดเลยอ่ะเสียงตดเลยอ่ะ
น้องอารินเล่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 นเสียง
อลินอลินมานี่หน่อยอลิน
โอ้ยดูท่าน้องสิคะ
นี่ทำตีมาใส่
เอฟ ซี ท่านใดสนใจสนใจน้องหรือเปล่า
อลินอลินอลิน
สนใจรับเลี้ยงเด็กคนนี้ไหมคะ
อลินอลิน
เอาไปเลี้ยงดูที่บ้านสักเชือกไหมคะ
น้องอลินมานี่หน่อยอลิน
ไม่มีนะโอ้วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปหาแม่นะคะ คงจะตกใจเสียงรถนะคะ
อลินอลิน อลินอลินอลินนี่หน่อยอลินอลินอลินมานี่หน่อยครับ
น้องน้องอันดานะคะน้องอันดาพยายามเรียกน้องอารินนะคะ ว้าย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  เอ้ยน้องเล่นเล่นเล่นดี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 ว้ายเล่นน้ำนะคะเล่นน้ำโคลนนิดนิด
อลินครับ อลินครับ อลินครับอลินครับอลินครับมานี่หน่อย มานี่หน่อย
เอ้ยเอ้ย
ขยับมือหน่อย
น่ารักไหมคะ
ขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อย
ถ้าน่ารักกดหัวใจมาให้น้องด้วยนะจ๊ะ
ขอจับงวงหน่อย
ส่งกำลังใจมาให้น้องด้วยนะคะ
โอ้
พังแม่ป๊อปพังแม่ป๊อป
อาลินขอเล่นงวงหน่อย อาลิน อาลิน เฮ้ยมันแน่หน่อยค่ะ อาลินอาลิน อืม แม่ห่วงลูกดี
อือหือ ถ้าน้ำถ้าน้ำถ้าน้ำนะคะน้ำเยอะกว่านี้นะคะน้องอรินคงจะสนุกนะคะแต่ตอนนี้ดินมันแข็งแล้วนะคะ ไม่มีน้ำแล้วมีแต่มีแต่ดินนะคะที่พังแม่ป๊อปจะโยนขึ้นตัวนะคะ ไม่มีน้ำให้น้องอรินเล่นแล้วค่ะไม่ ลื่นๆไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
แม่ แม่แม่แม่กำลังขุดให้อยู่แม่จะ
แม่กำลังขุดบ่อนะคะน้องอรินกำลังช่วยแม่ขุดบ่อนะคะ
มีแต่ตรงเสื้อน้องอลิน
โอ้ยดูงวงน้อยๆของน้องสิคะเห็นไหมคะ เห็นงวงน้อยๆของน้องหรือเปล่า
หนูเห็นแล้วเห็นเป็นคะ ทุกคนคะฝากติดตามมันด้วยนะคะ น้องอลินน้องอลินน้องอลิน อืม ค่ะ
โอ้ยดูเด็กน้อยของเรานะคะโอ้โหเล่นใบสับปะรดนะคะ โอ้ยคุณแม่ป๊อปนะคะแม่ป๊อปขุดใหญ่เลยขุดใหญ่เลย น้องอรินก็ช่วยแม่ขุดนะคะ
ได้เยอะเลย
ว้าย
เยอะมาก น้องอาดีนะคะเป็นคนขุดบ่อนะคะ
ว้าวดูพังแม่ป๊อปนะคะพังแม่ป๊อปเล่น
ก็แล้วก็แม่ปุ๊บนะคะ เป็นคน
เล่นดินนะคะเล่นดินนะคะ
เอาดินออกไปให้หมดนะคะ
ว้าวอุ้ยน้องอรินขุดแล้วก็นอนจ้า
เพื่อเอาดินใส่นะ
น่าเอ็นดูไหมคะ
นี่น้องอาลินลุกขึ้นมา
โอ้ยดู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  อ่ะดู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 
อาลินอาลิน
โอ้โหงวงโอ้ยดูน้องอรินนะคะใช้ขาขุดโอ้ย
ไม่เอาดินออก
นี่นะคะ อ่า เอฟ ซี ขา ท่านผู้ชมจ๋าน้องอรินนะคะตอนนี้กำลังได้แค่สองอาทิตย์กว่าๆเองนะคะยังแข็งแรงได้ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามนะคะตอนที่น้องอายุครบหนึ่งเดือนนะคะ จะซนจะน่ารักนะคะจะจ้ำม่ำนะคะเป็นหมูตุ๊ลุตุ๊ลุ เป็นหมูโคโรบุตะหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาติดตามกัน เดี๋ยวคุณแม่นะคะ
ไม่ติดตามให้ช่องหนู
จะมาถ่ายคลิปนะคะให้แม่แม่ เอฟ ซี นะคะได้ติดตามนะคะน้องอรินกับพังแม่ป๊อปนะคะ
ติดตามสิ พี่ติดตามทำไม มัน
กันบ่อยๆนะจ๊ะ
เฮ้ย อาลินคุณแล้วอ่า
โอ้ยดูคุณแม่คุณแม่ขุดได้เต็มที่เลยจ้ะโอ้ย
อ๋อ มันจะถูกหน้าเกาะ
คุณลูกเขาช่วยกันขุดนะคะนี่
นอนินก็อยากขุดด้วย
งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะลาไปด้วยกับภาพน่ารักน่ารักของน้องอารินแล้วก็พังคุณแม่ป๊อปนะคะ
ทีนี้มันจะถูก กว่าแหละ
สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่นะคะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ กดติดตามนะคะ
เห็นแล้วก็หนูจะดูไปเล่น
กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ควานพ่อควานนะคะ ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ดูนะคะดูนะคะว่ามันแม่ไม่อยากหยุดเลย <laughs> น่ารักมากนะคะ โอ้ย โอ้
อะไรมันนะ
ย ใครหลงรักน้องอารินเหมือนคุณแม่บ้างหรือเปล่าจ้า
นี่ค่ะหนูเองค่ะ
ดูคลิปนี้แล้วนะคะดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะคะ
ลูกของแม่ฟองค่ะ
กดนะคะ กดติดตามให้คุณแม่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะจ๊ะ
ไม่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 มีใครกดหนูกดเองก็ได้ ก็หนูจะได้ไม่
สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
น้อง
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้กับคุณแม่ควาน พ่อควานและก็น้องไอด้านะคะ
น้องน้อง น้ำอ่ะแม่ น้องน้ำน้ำ
ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะคะ ถึงว่าจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามันเป็นอ่า
เป็น
เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับคุณแม่นะคะ
ยังไงก็ดู
สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่นะคะ แล้วก็น้องอารินนะคะ พังแม่ป๊อปต้องขอลาไปก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
โอ๊ ย
สวัสดีค่ะ